สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพวกเรา Bikenet Team อีกแล้วนะคะ สำหรับ EP นี้จะมาแนะนำรถจักรยานสำหรับผู้หญิงสายลุยกันบ้างค่ะ เป็นตัวนี้เลย Liv Langma Advanced Pro 2 Disc ค่ะ เขาได้รับการออกแบบมาด้วยคอนเซปต์ 3F นะคะ ก็คือ Fit Form Function ค่ะ ตัวไฮไลท์ของ Liv ตัวนี้นะคะ จะอยู่ที่ตัวเฟรมค่ะ เป็น handcraft นะคะ รูปทรงจะเป็น aero ซึ่งจะเหมาะกับลักษณะการปั่นของผู้หญิงนะคะ ทำให้การปั่นเนี่ยมีความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นค่ะ สีของเฟรมเนี่ยจะเป็นสีเป็นสีเหมือนสีเหลือบๆเนาะ เล่นสีสวยมากนะคะ แล้วก็เวลาโดนแดดเนี่ยจะมีglitter ประกายด้วย น่าจะเป็นที่ชื่นชอบสำหรับผู้หญิงเลยค่ะ ในส่วนของ seat tube นะคะ ตัว seat tube เนี่ยจะค่อนข้าง stiff แล้วก็มีความ smooth มากๆ ตัว down tube จะมีความบางค่ะ ด้วยการติดตั้งตำแหน่งโซ่ที่ไม่เท่ากันเนี่ยนะคะ มันจะไปช่วยเพิ่มความแข็งในตำแหน่งที่เป็น drive แล้วก็ไม่ใช่จุด drive นะคะ ตัวโซ่เนี่ยจะเป็นของ KMC 11 Speed ค่ะ Seat post ของเขานะคะจะเพิ่มความสมดุล เข้ามาทำให้การปั่นเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ แล้วก็ ตัวล้อจะเป็น SLR1 Tubeless นะคะ ยางจะเป็น SLR1 เป็นลูกปืนที่การันตีความลื่นได้เป็นอย่างดีนะคะ ตัวล้อเนี่ยเขาออกแบบมาให้เป็นซี่ล้อแบบแบน ซึ่งช่วงหลังเนี่ยไจแอนท์เขาก็จะออกแบบให้เป็นซี่ล้อแบบแบนเกือบทั้งหมดแล้วนะ การออกแบบแบบเนี้ยมันจะทำให้เพิ่มประสิทธิภาพแล้วก็ควบคุมการปั่นได้เป็นอย่างดีค่ะ เซตจาก Shimano นะคะ 105 ระบบเบรกเป็นไฮดรอลิกดิสค่ะ ราคาเจ้าตัวนี้นะคะจะอยู่ที่ 110,000 บาทค่ะ ทางร้านไจแอนท์ชลบุรีของเรามีสต็อกของนะคะ ร้านเนี่ยจะอยู่ที่จังหวัดชลบุรี จะมีจำหน่ายทั้งจักรยานอะไหล่ accessory นะคะ ครบวงจรเลย search ใน Google Map ได้เลยนะคะ Giant Thailand ชลบุรีค่ะ รับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ หรือถ้ามีอะไรแนะนำคอมเมนต์ก็คอมเมนต์มาได้เลยที่ด้านล่างนี้ค่ะ อยากให้เรารีวิวสินค้าอะไรคอมเมนต์มาได้เลยที่ใต้ล่างนี้นะคะ ไว้พบกันใหม่ EP หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ